ช่วงนี้อยู่กับ ท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะในช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะคะคุณสุพลศรีทับทิมค่ะสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอากาศเย็นแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพี่น้องประชาชนที่แถวปากปูนะคะ
ครับ ครับผมเพราะอากาศเย็นครับ แต่ก็เป็นห่วงทางพื้นที่สูงนะครับเพราะว่าน่าจะยิ่งเย็นกว่าทาง
ค่ะ ใช่
พื้นที่ราบตอนล่างนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับ
ข้างล่างมีลมขนาดนี้ข้างบนไม่รู้ลมขนาดไหนนะคะ
น่าจะหนาวนะครับ ผมว่าท่านผู้ฟังก็อาจจะส่งข่าวผ่านทางรายการ
อ่า
เผื่อเล่าสู่กันฟังได้บ้างนะครับ
นะคะ ว่าลมลมแรงไหมนะคะอากาศนะคงเย็นอยู่แล้วล่ะเย็นกว่าบ้านเราอยู่แล้วเพราะปกติจะเป็นฤดูร้อนนะคะใครก็อยากจะขึ้นไปเที่ยวบนเขา ไปรับลมเย็นกัน
ครับผม
ค่ะ
ครับผมครับใช่ครับ
เห็นว่าทางพาณิชย์ตอนนี้มีธงฟ้า ใช่ไหมคะ
ครับผมครับก็ในส่วนของอย่างที่เราพูดกันบ่อยๆนะครับ Big Quick Win ใช่ไหมครับทางผู้ดำเนินรายการก็พูดถึงอยู่บ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการลดรายจ่ายพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากก่อนหน้าเป็นเรื่องของตลาดนัด สินค้าเกษตรนั้นก็เพิ่มรายได้ใช่ไหมครับก็ช่วงนี้ก็ลดรายจ่าย พี่น้องประชาชนพื้นที่ประสบอุทกภัยของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็พอน้ำลดแล้วก็ก็ทางกระทรวงพาณิชย์ก็มีกิจกรรมเรื่องธงฟ้าราคาประหยัดเข้าไปลดค่าครองชีพพี่น้องประชาชนกำหนดจัด สี่ครั้งนะครับก็วันนี้เริ่มแล้วนะครับวันแรก ที่อำเภอหล่มสักนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะครับสองวันวันนี้เป็นวันแรกกับวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันสองจุดนะครับ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหล่มสักนะครับหนึ่งจุดแล้วก็จุดที่สองที่บริเวณตลาดนัดตรงข้ามเรือนจำอำเภอหล่มสักนะครับก็สองวันเริ่มวันนี้ พี่น้องประชาชนอยู่ในเขตใกล้เคียงจุดใดก็ ลองเข้าไปชมราคาดูก่อนนะครับแต่เท่าที่เห็นแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับก็ เป็นช่วยเหลือลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ครั้งที่สามนะครับก็จะวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าสองวันเช่นเดียวกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ธงฟ้า ลดค่าครองชีพประชาชนพื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับก็หลังน้ำลดก็สามารถเข้าดำเนินการได้นะครับ สำหรับราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกสู่ตลาดช่วงนี้นะครับ ข้าวนาปีนะครับช่วงนี้ก็เป็นข้าวหนักออกสู่ตลาดเดี๋ยวนี้การเก็บเกี่ยวเราใช้เทคโนโลยีการเก็บเกี่ยวค่อนข้างเร็วนะครับ พักเดียวก็พื้นที่นาก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ได้จนหมดสิ้นตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆฤดูกลางๆค่อนมาทางท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวนะครับเกี่ยวสด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพัน บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเกี่ยวสดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน มะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฤดูฝนนะครับก็น่าจะ ออกสู่ตลาดหมดไปแล้วนะครับช่วงนี้บางพื้นที่ที่มีน้ำก็อาจจะเริ่ม อาจจะเพาะปลูกในส่วนของข้าวโพดฤดูแล้งนะครับ ในส่วนของ ราคาผักนะครับตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี สองร้อย สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผักที่เข้าสู่ตลาดนะครับ ผักชีลาวแปดสิบถึง หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ขยับขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ห้าบาทต่อกิโลพริกฮอตแดง ห้าสิบห้าถึงหกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียว สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวนะครับ ถั่วฝักยาว ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาลงมาจากเมื่อวานหกบาทต่อกิโล ผักบุ้งจีน สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาจากเมื่อวานห้าบาทต่อกิโลนะครับ คะน้า ยี่สิบถึงยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำกลับขยับขึ้นมาจากเมื่อวานหนึ่งบาทต่อกิโล กะหล่ำดอก สิบหกถึงสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม ลุย สิบหกถึงสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาจากเมื่อวานประมาณบาทถึงสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับ กวางตุ้ง สิบหกถึงสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาจากเมื่อวานสองบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของอาราคาไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทถึงห้าบาทยี่สิบสตางค์ต่อฟองเบอร์หนึ่ง สี่บาทเจ็ดสิบถึงสี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์สอง สี่บาทสี่สิบถึงสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์สาม สี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อฟองนะครับแต่ลองไปดูราคาไข่ไก่ที่ตลาดธงฟ้าที่หล่มสักวันนี้จะเป็นยังไงนะครับก็พี่น้องประชาชนก็ลองไปชมดู ราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม แต่หมูชำแหละก็ยังตรึงราคาอยู่นะครับเนื้อแดงหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมสามชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมจังหวัด หรือพื้นที่อำเภอที่เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงนะครับก็ก็ราคาก็จะถูกลงไปกว่านี้อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ขอบคุณท่านพาณิชย์ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ